สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ในหัวข้อเรื่องวีลแชร์กายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัดข้อเข่าเสื่อมค่ะ โดยสมาชิกมีดังนี้ ดิฉันนางสาวอิมตินานวาเตะ
ดิฉันนางสาวมาริสากริยาค่ะ
ผมนายกิติพลแก้วแก่นเพชรครับ
ที่มาและความสำคัญ ผู้ป่วยหลังผ่าตัดข้อเข่าเสื่อม จะต้องทำการกายภาพบำบัด โดยหลังผ่าตัดผู้ป่วยจะทำกายภาพบำบัดไม่สะดวก และไม่มีวินัยในตนเอง จึงทำให้เกิดแนวคิดที่ทำวีลแชร์กายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัดข้อเข่าเสื่อม เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วย ทำให้กายภาพบำบัดอย่างมีวินัย วีลแชร์นี้มีอุปกรณ์ที่ช่วยในการกายภาพบำบัดบริเวณแขน ขา และข้อเข่า เพื่อคืนความยืดหยุ่นและสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ ป้องกันการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อ และป้องกันข้อเข่ายึดติด ดังนั้นโครงงานสิ่งประดิษฐ์นี้จึงเล็งเห็นถึงประโยชน์ในการประดิษฐ์วีลแชร์ของผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยหลังผ่าตัดข้อเข่าเสื่อมสามารถเดินทางไปยังข้างนอก และกายภาพบำบัดได้อย่างสะดวก วัตถุประสงค์ 1. สามารถกายภาพบำบัดจนผู้ป่วยอาการดีขึ้น 2. สามารถทำให้ผู้ป่วยมีวินัยในการทำกายภาพบำบัดมากขึ้น 3. สามารถนำของเก่ามาประยุกต์ใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ อุปกรณ์ รถเข็น รอก เชือก ผ้า และเหล็ก การดำเนินงาน เริ่มต้นจากการศึกษาข้อมูลผู้ป่วยหลังผ่าตัดข้อเข่าเสื่อม วิธีการกายภาพบำบัดผู้ป่วยหลังผ่าตัดข้อเข่าเสื่อม ผู้จัดทำได้ดำเนินการออกแบบวีลแชร์และอุปกรณ์เสริมที่สามารถหาซื้อได้ เช่น รอกเชือกกายภาพบำบัด โดยจะคำนึงถึงความปลอดภัย ความสะดวกสบายของผู้ป่วยเป็นหลัก
วิธีการทดลองนะคะ 1. เคลื่อนย้ายผู้ป่วยนั่งบนรถเข็น 2. ติดตั้งอุปกรณ์สำหรับกายภาพ 3. นำขาผู้ป่วยพาดบนผ้า จากนั้นผู้ป่วยดึงเชือกขึ้นลง ผลการทดลองนะคะ ตารางที่ 1 ข้อมูลศึกษาการกายภาพบำบัดของผู้ใช้งาน โดยศึกษาการกายภาพบำบัดของผู้ป่วยหลังผ่าตัดข้อเข่าเสื่อม และแสดงจุดเด่น จุดด้อย จุดเด่น 1. การกายภาพบำบัดผู้ป่วยทำได้โดยจับบริเวณที่จับ จากนั้นนำขาพาดที่ผ้าและดึงเชือก ขาจะเคลื่อนที่ตามแรงดึงเชือกได้โดยง่าย 2. ประหยัดพื้นที่ในการทำกายภาพบำบัด จุดด้อย 1. ติดตั้งอุปกรณ์ยากและใช้เวลานาน 2. ถ้าทำการกายภาพบำบัดไม่ถูกวิธี ผู้ป่วยอาจจะมีอาการที่แย่ลง ตารางที่ 2 แสดงการกายภาพบำบัดของผู้ป่วยภายในสัปดาห์ที่ 1 โดยผู้ป่วยอายุ 20 ปี น้ำหนัก 60 กิโลกรัม อาการหลังกายภาพบำบัด ผู้ป่วยทำกายภาพบำบัดได้น้อย เนื่องจากมีอาการปวดบวมในบริเวณที่มีการผ่าตัด ท่าที่ใช้ในการทำกายภาพบำบัด สามารถงอเข่าได้เป็นครั้งคราว 30-45 องศา โดยเหยียดเข่าให้ตรง กระดกข้อเข่าขึ้นลง ตารางที่ 3 แสดงการกายภาพบำบัดของผู้ป่วยภายในสัปดาห์ที่ 2 อาการหลังกายภาพบำบัด ผู้ป่วยเริ่มทำการกายภาพบำบัดได้มากขึ้น แต่ยังมีข้อจำกัด กล้ามเนื้อรอบเข่ายังตึง เวลาที่ใช้ 30 นาที ท่าที่ใช้ในการทำกายภาพบำบัด จะเหยียดเข่าให้ตรง กระดกข้อเข่าขึ้นลง ตารางที่ 4 แสดงการกายภาพบำบัดของผู้ป่วยภายในสัปดาห์ที่ 3 อาการหลังกายภาพบำบัด ผู้ป่วยสามารถทำกายภาพบำบัดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาการปวดเมื่อยเริ่มลดลง กล้ามเนื้อตึงเริ่มดีขึ้น ใช้เวลา 32 นาที โดยท่าที่ใช้ในการทำกายภาพบำบัด จะเพิ่มองศาในการเคลื่อนไหวของข้อเข่า 0 ถึง 110 องศา โดยงอเข่าและเหยียดขาตรง ตารางที่ 5 แสดงการกายภาพบำบัดของผู้ป่วยภายในสัปดาห์ที่ 4 อาการหลังทำกายภาพบำบัด ผู้ป่วยสามารถทำกายภาพบำบัดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาการปวดเมื่อยเริ่มลดลง กล้ามเนื้อตึงเริ่มดีขึ้น ใช้เวลา 28 นาที ท่าที่ใช้ในการทำกายภาพบำบัด จะเพิ่มองศาในการเคลื่อนไหวของข้อเข่า 0 ถึง 110 องศา โดยงอเข่าและเหยียดขาตรง
สรุปผลการทดลอง จากการทดลองพบว่าเวลาในการทำกายภาพบำบัดของผู้ป่วยจะเฉลี่ยอยู่ที่ 34 นาที อาการหลังกายภาพบำบัดจะเป็นไปตามระยะเวลาที่ใช้ทำกายภาพ และท่าที่ใช้จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งอาการของผู้ป่วยจะดีขึ้นมากน้อยเพียงใดนั้น ระยะเวลาที่ใช้ทำกายภาพไม่ได้เป็นปัจจัยเพียงอย่างเดียว จะขึ้นอยู่กับอาการหลังผ่าตัดและความแข็งแรงของผู้ป่วยด้วย อภิปรายผลการทดลอง จากการศึกษาออกแบบและประดิษฐ์วีลแชร์กายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัดข้อเข่าเสื่อม และนำมาทดลองใช้จริง พบว่าจุดเด่นของงานชิ้นนี้คือการทำกายภาพบำบัดบนตัวของวีลแชร์ และลดอาการของผู้ป่วยหลังผ่าตัดข้อเข่าเสื่อมได้ ผลอันเนื่องมาจากอุปกรณ์กายภาพบำบัด สามารถทำได้โดยติดตั้งอุปกรณ์บนวีลแชร์ทำให้ผู้ป่วยสามารถทำกายภาพบำบัดได้สะดวกมากขึ้น และมีวินัยในการทำกายภาพบำบัด